สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 พร้อมกันนี้ทางสถาบันได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินประจำปี 2568 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีศรีอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร อาจารย์และบุคลากรสจล.เข้าร่วมในพิธี เพื่อน้อมระลึกถึงการเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไป สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.คมสัน มาลีศรีอธิการบดีสจล.และดร.ณัฐริกาวายุภาพนิติพล รองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เป็นตัวแทนในการลงนาม พร้อมด้วยตัวแทนผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงาน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาองค์ความรู้ เสริมสร้างศักยภาพของบุคลากร และการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการลดก๊าซเรือนกระจก ไปสู่ภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะในระดับสถาบันการศึกษา ครอบคลุมถึงการพัฒนาหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากร นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้เข้าถึงองค์ความรู้ ด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจกอย่างทั่วถึง เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายแยกขยะ จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่เมืองน่าอยู่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการจำแนกประเภทและคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง จากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานต่างๆ โดยรอบ ทั้งภาคเอกชนและหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และแนวทางการดำเนินงานร่วมกันอย่างยั่งยืน งานนี้ได้ทั้งองค์ความรู้ มีกิจกรรมเวิร์กช็อป พร้อมทั้งมีการแสดงนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ และกิจกรรมรีไซเคิลที่สร้างสรรค์ จากเครือข่ายสร้างการเปลี่ยนแปลง ถือเป็นการเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้ลงมือปฏิบัติจริง โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดให้บริการแพทย์ทางไกลสำหรับนักศึกษาสจล.
ณ คลินิกเวชกรรมสจล.เดิม เพื่อให้บริการตรวจโรคเบื้องต้นที่มีอาการไม่รุนแรงหรือฉุกเฉิน และไม่เปิดบริการทำแผล โดยเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ปิดพักกลางวันเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ปิดรับคิวตรวจเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 329 8000 ต่อ 3633 สัปดาห์นี้ สจล.มีกิจกรรมสำคัญที่จะเกิดขึ้นได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดงาน K-Engineering World Tour and Workshop 2025 ระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคม 2568 ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล.คณะวิทยาศาสตร์ จัดงานนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2568 ในวันที่ 1 และ 2 สิงหาคม 2568 ณ คณะวิทยาศาสตร์ สจล.และสถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงาน KOSEN KMITL Open House 2025 ในวันที่ 2 สิงหาคม 2568 ณ สถาบันโคเซนแห่งสจล.